เลยกระใจกูก็ลบมาจากน้องเมีย เดินมาพร้อมกัน เมียเดินร้องเพลง ไอ้ไร เชิญอลังการมาลังการหลาน ไอ้ไร เชิญมาดูโชว์ โอ้โห อลังการ ตอนเจ็ดตำนานอลังการโชว์ มึงอะว่า โอ้ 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 อลังการ อันยายเต้าจานอลังการโต อันนี้ โอ้ย อย่ามาเดี๋ยวมาน้องเอ้ย น้องเมียอลังการดู เดินลงมา โอ้ กันนี่มาพบเมียกลางทาง เมียว่า เอาเห็นว่าไม่ไปเลย หรอยไหม กูว่าหรอย ตอนนี้ คนโลกอะไรมั่งในใจอะ พวกบ่าวยาว กูตอบเพื่อกูจะรู้นี่ อัน กูอยู่กับน้องเมีย อ๋อ เมียเสียค่าตู้ 100 หลวง กูจะปักเสียแล้ว 100 กันวะ อันนี้ กูกันนี้ตาย ใจรวยไร หันกินอิ่มแล้วเลยมาในห้าน
อิ่มแล้วแม่ค้าเต็มหมด สุดยอดเลย เลยแม่ค้าคนใต้เพมาขาย กูเจอไก่ทอดสองชิ้นมึงแหละ เคลือบช็อกโกแลตให้เรียบร้อย
มึงเปลือโรอะ
เอ็นดำปี
หันก็ไม่ได้เปลี่ยนมันเลยมึง
หรอยเกิน
ซื้อลูกชิ้น 40 บาทได้กินสองหน่วยกู ซอยแข็งเคี้ยวไม่ออก
ไอ้เรามันอุ่นไม่ได้คืนแรกว่าพลูน แล้วรูรอบหน่วยมันโลกไอ้โลเนาะ
ซอยได้รูรอบหน่วย มันเรียกว่าขายไม่ได้ ทอดไว้เลย
เพราะวันนี้วันใจเสียบแล้วแล้ว ยังเสียบไม่ใช่ลงรูเดิมมัน หน่วยหนึ่งไม่ต่ำแต่ออกรู ตั้งอยู่ในถาด กูเอาถ้วยน้ำจิ้มครอบกว่าน้อง แต่งตำ 200 เออ พอ พอ รถนู้นก็จอดอยู่ไกล ได้แล่นกันแล้วแต่เดี๋ยว กินไว้หมดก่อน อ้าว ได้เรื่องเป็น แต่หนุกไปหน้าจริง คำว่าศิลปินเรามีความสุขความบันเทิงมอบให้ ขอบคุณมากครับวันนี้โดยพี่เจเวง พี่เจเวงนี่ก็ ตอนนี้ตันไปดูแลเรื่องรถไต่ถังให้หนังน้องเดียวได้เล่นคืนนี้พี่น้อง ปรบมือให้กับพี่เจเวงนี่สักทีเลยครับ แฟนคลับที่เคารพ ขอบคุณมากครับ พี่เจเวง ขอบคุณมาก ปีหน้าของตัวเองให้รอดนะพี่
ใช่
เพื่อที่มีปัญหา เราหลบก่อน นัวแกพานักเลงไปคุมดูแล รถไต่ถังนูไล่แล้ว ขอบคุณมากครับนะ รถไต่ถังที่ไล่ให้ กูบอกแล้ว เพื่อให้แคบเราแล้ววันเที่ยงไม่เกี่ยวกู ไล่คนแล้วพอแรงแล้วรบไหนนั่ง
คอยไล่คนสัญญาเรา
คน ว่ากันไม่ไล่ให้ไม่ใช่แล้วนั่น
อย่าไป
เย้ย ถ้าไม่ใช่บ้านเราเรื่องวะ กรุงเทพฯ มัน บนนี้มันตีตายนะ กูตายแล้วกันแล้วโยก็ใจได้ได้เอ็ด นี่พี่แก้วกันช่วยเหลือ พี่แก้วจากช่อง 3 ครับ ผู้จัดการฝ่ายข่าวนะครับนะ ผู้จัดการฝ่ายข่าวพี่แก้ว อันนี้คุณสุรพล เลอวิจิตร
มึงเห็นแล้วไหมพูนแก้ว ท่านพลตำรวจตรีกีรินมาแล้ว
เห็นแล้ว
มึงแหลงกับแกทีว่าฝากให้กูเป็นนักข่าวแล้วช่อง 3 ทีดิ
อ๋อ แล้วอังอีตายโหงแล้วไปประกาศข่าวพรือ ผู้ประกาศช่อง 3 ก็แหลงปลุบปลุบปลุบ เวลาก็ไม่ใช่ฮิต มึงรู้ไหม เห็นไหมรายการเขา
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการครอบครัวข่าวช่อง 3 ค่ะ วันนี้เหตุเกิดที่กรุงเทพมหานครนะคะ เนื่องจากว่ามีการปะทะกันระหว่างรถไต่ถังกับคณะหนังตะลุงค่ะ ลูกคู่หนังตะลุงบาดเจ็บสองรายค่ะ คณะรถไต่ถังเสียชีวิตหนึ่งคน ตลอดถึงนายหนัง ตอนนี้เดินทางกลับสู่ภาคใต้อย่างปลอดภัย ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ส่วนคนที่ไปห้ามคณะกรรมการตายสองศพนะคะ วันนี้
ไอ้ไรอะพูนแก้ว อาจารย์เด้อข่าวกูแล้ว ครอบครัวข่าว 3 แล้ว เดี๋ยวดังหรอยดนตรีครอบครัวข่าว 3 กูจ่อไปคนประกาศหัวขึ้นนั่น เวลามาตั้ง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  ตายอีกแล้ว เรากลับกว่าวครั้งอะไรไหวร้อย ตายอีกแล้ว ตายกันมากมาย วันนี้ประเด็นข่าวที่นำมาบอกท่านอีกสักครู่ครับ แหลงหรอยครับ ก็มีตามนาต้านนักสื่อข่าวของช่อง 3 จะเสนอข่าวได้แน่นอน เก่ง ถึงมึงอีไปแข่งกับสรยุทธประกาศข่าว
นั่นเนี่ย เดี๋ยวต่อระเปียก
อัน สระเปียก
อันนี้
อันนี้ลองประกาศเลยที่ไปเสนอข่าว
วันนี้เรื่องเล่าเดี๋ยวเราอาทิตย์ว่า หนังสือพิมพ์ไทยรัฐโพกหัวหน้าหนึ่ง
ปาดหัว ไม่ใช่โพกหัว
ไม่ว่าคนต่อกันถึงเราโพกหัวกัน ไม่มีการละฆาตกรรมโหด ต่อไปฟังข่าวอาชญากรรม ข่าวอาชญากรรม เรื่องนี้มีผู้ชายคนหนึ่งได้เมีย แล้วเมียทุ่ม พอเมียทุ่มอยู่กันนาน เกิดความคึกขึ้นมา พอคึกขึ้นแล้วทำท่าจะกุมไข่ พอเพื่อนมาเห็นพอดี ไม่ได้กรรม อาชญากรรม จบ
ไอ้ไรมึงนี่
กะข่าวอาชญากรรมเหรอ
หนูเปรตไอ้ไร หัน บ้าแต่แล้ว
ต่อไปฟังข่าวแล้ว
ข่าวไร
ก็ข่าวอุบัติเหตุ เหตุเกิดที่ถนนพหลโยธิน รถกระบะชนแล้วกับรถเก๋ง ผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต และทั้งคันรถ มาคณะของผู้กู้ภัยได้นำและผู้เสียชีวิตรีบส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการช่วยเหลือ ส่วนผู้ได้รับอุบัติเหตุตอนนี้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่
ไอ้ไรก็ ไอ้ไร มาทำได้เพื่อช่อง 3 ก็หยิกออกแล้วประกาศปะนั้น มันบ้าก็ใช่เออ ท่านกรีรินแกเสียชื่อก็ไปควักให้ปะนั้น หรือไปหน้าจำรวยได้
หรือไปนะ